ทำไปทำมาการที่ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องช็อกทางการเมืองเผลอๆจะมากกว่าตอนที่รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐซึ่งโยงใยกับสามปอ
ค่ะ
ไปจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำนะ
ช็อกสิ เพราะเราไม่คิดว่าเขาจะเข้ากันได้
คือด้วยความที่มันมีประวัติศาสตร์ต่อสู้กันมายาวนานเคย
ค่ะ เออ
คือเอาเป็นเอาตายกันในทางการเมืองนะพูดง่ายๆฉะนั้นคนสนับสนุนทั้งสองฝ่าย
จริง มาก ค่ะ
ก็จะมีความรู้สึกที่อาจจะผิดหวังเอาแหละบางส่วนก็เข้าใจด้วยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้
เออๆค่ะ
ฉะนั้นก็ก่อนที่จะไปดูปฏิกิริยาจากหลายๆส่วนก็อยากจะย้อนความหลังระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยทำไมวันนี้ประชาธิปัตย์ถึงถูกมองว่ากำลังผลัด
อืม
อุดมการณ์ที่เคยมีอยู่หรือเปล่าเพราะว่าประชาธิปัตย์นี่คือพรรคที่ขับเคี่ยวมากับพรรคชินวัตรมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับตั้งแต่เลือกตั้งใหญ่ หก ครั้ง สี่ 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 แปด ห้า ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง หก หก เป็นคู่แข่งกันมาตลอดแม้ประชาธิปัตย์จะแพ้ทุกครั้งหลังเลือกตั้งก็ไม่เคยจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันไม่เคยแม้แต่มีข่าวว่าจะเจรจาจับมือเพราะว่าเป็น คู่แข่งกันอยู่คนละขั้วต่างฝ่ายต่างก็สร้างวาทกรรมโจมตีกันมาตลอดเช่นจากฝั่งประชาธิปัตย์ก็จะ กล่าวหาเพื่อไทยว่าเป็นเผด็จการรัฐสภาเป็นพรรคนายทุนระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่นิรโทษกรรมสุดซอยส่วนจากฝั่งของพรรคชินวัตรก็อย่างเช่นชวนเชื่องช้าฝ่ายค้านตลอดกาลก็โต้กันมาแบบนี้ตลอด
ค่ะ อา
ยี่สิบ กว่าปีและทั้งสองพรรคก็เป็นตัวแทนความคิดกันคนละขั้วทำให้แฟนคลับของแต่ละพรรคมองอีกฝ่ายเป็นศัตรูทางการเมือง แกนนำประชาธิปัตย์บางส่วนเนี่ยเคยสนับสนุนม็อบนอกสภานะครับสามารถล้มรัฐบาลชินวัตรได้ถึงสามชุดไทยรักไทยสมัยที่สองที่นำโดยคุณทักษิณพลังประชาชนที่นำโดยคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์น้องเขยของคุณทักษิณแล้วก็ยังพลิกขั้วจากการที่มีม็อบมายึดสนามบินและศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก็มาจับมือกับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ยังล้มรัฐบาลเพื่อไทยที่นำโดยคุณยิ่งลักษณ์ด้วย เป็นตัวแทนความคิดของผู้ชุมนุมหรือม็อบการเมืองขนาดใหญ่ทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงและกปปส.อันนี้หมายถึงทั้งสองฝ่ายนะ
ค่ะ
การชุมนุมเนี่ยเหมือนมีเป้าหมายแฝงในทางการเมืองเพื่อจะขับไล่อีกฝ่ายไม่ใช่แค่การเรียกร้องประชาธิปไตยหรือรูปแบบการปกครองที่ดีกว่าเก่าจริงๆแต่มวลชนเขาเชื่อในอุดมการณ์การชุมนุมทุกม็อบมีคนบาดเจ็บล้มตายเป็นความสูญเสียในอุดมการณ์ความเชื่อของตนจากนักการเมืองที่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายทำให้ประชาชนและสังคมเกิดความขัดแย้งถ้าย้อนดูข้อมูลจากสถาบันพระปกเกล้านะครับม็อบที่จะโยงใยกับประชาธิปัตย์และเพื่อไทยอย่างม็อบเสื้อเหลืองพันธมิตรปีสี่เก้าปีห้าหนึ่ง มีผู้เสียชีวิตเจ็ดคนบาดเจ็บเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ม็อบเสื้อแดงปีห้าสามเสียชีวิตไปถึงเก้าสิบเก้าคน ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ชุมนุมเท่านั้นนะครับก็ยังมีเจ้าหน้าที่ทหารด้วยบาดเจ็บอีกมากกว่า สองพัน คนม็อบกปปส.
ตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายนปี ห้าหก ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด เสียชีวิตไปถึง ยี่สิบห้า คน บาดเจ็บอีกกว่า แปดร้อย คน แต่วันนี้พรรคการเมืองหัวขบวนที่เคยอยู่กันคนละฝ่าย หันมาจับมือกัน และประเด็นสุดท้ายก็คือจุดยืนการเมืองต่อต้านเผด็จการรัฐสภา ยืนตรงข้ามระบอบทักษิณที่ประชาธิปัตย์เขาเคยกล่าวหามาตลอดเนี่ย
ค่ะ
มาลายหายสิ้นไปแล้ว เอาละมาฟังแกนนำของทั้งสองฝ่ายก็แล้วกัน
อืม
หลังจากที่เขามีหนังสือเทียบเชิญกันมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ระดับเลขาธิการพรรคมาพูดคุยกัน เอาประเด็นนี้ประเด็นเดียว เขาอธิบายเรื่องราวความหลังอย่างไรทำไมถึงลืมอดีตได้
อ่ะเอาฝั่งเพื่อไทยก่อนแล้วกันเนาะคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการนะคะบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าวันนี้คือคนรุ่นใหม่ก็มาบริหารพรรคแล้วไม่ใช่หรอหัวหน้าพรรคเลขาพรรคแล้วทุกคนน่ะมุ่งทำงานแก้ไขปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเราสงวนความขัดแย้งไงครับความไม่เข้าใจเนี่ยเราเอาไว้ข้างหลังพูดคุยกันเอาจริงๆเพื่อไทยก็คุยกับกลุ่มเสื้อแดงแล้วด้วยทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วอ่ะลองฟังเสียงดูค่ะ
ครับ
อุดมการณ์ทางการเมืองเราอาจจะไม่เคยเหมือนกันเลยนะครับในอดีตแต่ณวันนี้เนี่ยถ้า คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารพรรคนะครับท่านหัวหน้าเองนะครับทั้งทั้งสองทั้งสองฝ่ายนะครับท่านเลขาเองรวมถึงสมาชิกพรรคเองเนี่ยทุกคนเนี่ยมุ่งหน้าไปในทางเดียวกันคือพี่น้องประชาชนต้องต้องได้รับการแก้ไขนะครับในชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือประเทศชาติเนี่ยถอยหลังไปหลายปีเลยทีเดียวนะครับมันถึงเวลาแล้วที่ต้องเดินหน้าร่วมกันนะครับอะไรที่เป็นความไม่เข้าใจกันหรือว่าความขัดแย้งกันผมว่าเราทิ้งเอาไว้ข้างหลังดีกว่าพี่น้องคนเสื้อแดงเองณปัจจุบันนี้ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่พอเป็นความ คิดเห็นตรงกันนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมเนี่ยทุกคนเข้าใจได้
เห็นไหมคะมันไม่เหมือนกับในอดีตแล้วนะคะขยับหันไปถามนายกชายเดชอิศจากฝั่งประชาธิปัตย์กันบ้างค่ะถามว่าทำความเข้าใจกับคนที่หนับหนุนยังไงอะคะเดี๋ยวเขาจะผิดหวังนะคะนายกชายบอกว่าพรรคไม่มีความขัดแย้งอะไรนะมีแต่การให้อภัยกันและเหตุการณ์มันอย่างเรื่อง ยี่สิบ ปีที่แล้วปัญหาและแนวคิดการพัฒนาประเทศมันแตกต่างกับปัจจุบันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอพูดคุยเราก็รักกันแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันนี่แหละมันเป็นสิ่งที่ดีงามค่ะให้ฟังเสียงค่ะ
วันนี้พรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามีแต่ความรักความเข้าใจและความการให้อภัยกันครับ
ด้วยด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็อุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์อะค่ะมันค่อนข้างที่จะเอ่ออาจจะแบบว่ามีความแบบ voter เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างแบบฝั่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราจะแบบดำเนินการยังไงต่อไปหลังจากนี้คะเพื่อให้เขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ยมันมันสามารถไปต่อได้จริงๆ
คือต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้วกับวันนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับปัญหาของประเทศก็ไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
แนวคิดในการพัฒนาประเทศก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่เราจูนกันได้ที่เรารักกันและเดินหน้าไปไปด้วยกันได้ ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีงามครับ พวกผมส่วนใหญ่เป็นสสเขตนะครับ เรากลับไปบ้านเราก็ถามประชาชนอยู่ทุกวันนะครับ เราไปเชื่อตามข่าวทั้งหมดก็ไม่ได้ เราต้องเชื่อ voter ที่โหวตเรามาในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ก็เป็นคำอธิบายว่ามันเป็นเรื่องราวในอดีตแล้วตอนนี้เป็นคนรุ่นใหม่แล้วนะครับนายกชายพอท่านได้รับหนังสือเทียบเชิญจากสภาโดยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยท่านก็เดินทางเข้าพรรคประชาธิปัตย์จะได้ไปหารือกันใช่ไหม
อืม ค่ะ อ้อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทีนี้มันก็มีคำถามเกี่ยวกับตัวท่านถ้าหากว่าจะเป็นรัฐมนตรีมันจะมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติหรือเปล่านะ
อืม ค่ะ
และแกะจากคำพูดของคุณเดชอิศม์นายกชายเลยเนี่ยนะว่าท่านตอบ
ค่ะ
เรื่องคุณสมบัติของตัวเองอย่างไร
ไม่รู้ทำไมเราถึงรู้สึกแปร่ง
ครับคำถามเรื่องคุณสมบัติว่าที่รัฐมนตรีคุณเดชอิศม์บอกว่าจริงๆแล้วเรียบร้อยไปตั้งนานแล้วเพราะ
ๆค่ะ เทียบเชิญเพิ่งมาวันนี้
เอ่อเพราะเราดูของเราเองอยู่
ฮะ
เราดูของเราเอง
แต่ท่านเป็นฝ่ายค้านอยู่ก่อนหน้านี้
นะข้อข้อสังเกตก็คือดูเองสรุปเองจะเรียบร้อยได้อย่างไรเพราะอำนาจอยู่ที่ท่านนายก
ค่ะ
เงื่อนไขรัฐบาลเปลี่ยนหรือไม่ถ้าหากถูกปฏิเสธท่านบอกว่าไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแน่นอนไม่มีอะไรเลย
อืม
ข้อสังเกตก็คือถ้าไม่ได้ไปคุยไปเจรจาก่อนจะมั่นใจได้หรือ
ค่ะ
นะครับกับคำถามว่าที่ลูกน้องไปโพสต์ภาพว่าไปทำเนียบรัฐบาลเหมือนกับไปส่ง
ค่ะ
ข้อมูลให้ตรวจสอบใช่ไหม
เออๆ
ท่านบอกว่าลูกน้องไม่ได้ไปผมก็ซักลูกน้องใหญ่เลยก็ไม่เห็นว่ามีใครไปส่วนที่มีภาพลูกน้องไปกินกาแฟน่าจะเป็นการอ้างมากกว่า
หือ
นะข้อสังเกตก็คืออ่ะวินยูชนจะเชื่อหรือไม่
วิญญูชนอีกแล้ว
และสุดท้ายคำถามตกลงได้มากี่ที่นั่งท่านบอกว่าได้ข่าวว่าสองนะ
ค่ะ
ข้อสังเกตจากคำตอบนี้ก็คือแปลว่าการเจรจาเงื่อนไขเกิดขึ้นก่อนแล้วใช่หรือไม่ถึงตอบได้ว่า
นั่นไง
ได้สองเก้าอี้
โอ๊ย เหมือน เหมือนท่านแบบเดจาวูท่านรู้ก่อนน่ะ มีรายงานมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าการส่งเทียบเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเนี่ย ปรากฏว่ารายงานนะเขาบอกว่ามีการตกลงเก้าอี้รัฐมนตรีกันเรียบร้อยไปแล้ว ตามข่าวจากสื่อบางแขนงนะคะ ถึงขั้นระบุไปเลยว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้คุมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งกระทรวง ก็คือได้ทั้งเก้าอี้ว่าการแล้วก็ได้ช่วยด้วยนะคะ เสี่ยต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคจะนั่งว่าการ แล้วนายกชายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคก็มานั่งช่วยทำงานด้วยกันนะคะ แต่ล่าสุดแหล่งข่าวระดับสูงซึ่งเขาร่วมอยู่ในดีลร่วมรัฐบาล เขามายืนยันกับข่าวข้นคนข่าว อันเนี้ยล่าสุดของล่าสุดกำลังร้อนๆเลยค่ะ บอกว่าสองเก้าอี้รัฐมนตรีที่พรรคได้รับการจัดสรร คือรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ว่าการนะใช่ แกับรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข ปรากฏว่าเก้าอี้ช่วยเนี่ยไปอยู่ที่สาธารณสุข ยืนยันว่าเป็นสองเก้าอี้นี้ไม่มีคุมทั้งกระทรวงสองตำแหน่งแน่นอน แหล่งข่าวรายนี้นะคะ เขาขอตั้งข้อสังเกตด้วยเขาบอกฝากมาบอกหน่อยว่าโควต้ารัฐมนตรีของกลุ่มผู้กองเนี่ยเอาจริงๆนะ น่าจะไม่ถึงสามเก้าอี้อ่ะ ไม่ใช่อย่างที่เป็นข่าวหรอก แล้วก็ยังบอกว่ารายชื่อแคนดิเดตรัฐมนตรีที่ปรากฏออกมาก็ยังไม่ตรงทั้งหมดด้วย
อืม
โอ
อ่ะดูป้ฏิกิริยาของคนอดีตประชาธิปัตย์อดีตกปปส
ค่ะ
มีความเห็นอย่างไรนะครับสำหรับการที่ประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล
อืม
คนแรกเริ่มจากคุณสัมพันธ์ทองสมัครนะท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและอดีตสสหลายสมัยจากนครศรีธรรมราชท่านเป็นเจ้าของฉายาหมอผีครับโพสต์ในกลุ่มอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เป็นรูปถ่ายของตัวท่านเองมีข้อความว่าประชาธิปัตย์ไปร่วมเพื่อไทยกรรมการบริหารน่าจะติดยาบ้า
อุ๊ย ค่ะ อืม
ต้องหาสถานที่บำบัดโอ้โห
หัวแรง แรง
แรงนะ
มากๆนะ
อีกคนหนึ่งคุณสรรเพชรบุญญามณีครับโพสต์ใน
ค่ะ
Facebook ใจความสำคัญก็บอกว่าไม่เห็นชอบขอคัดค้านการเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยไม่สามารถจะทรยศพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนประชาธิปัตย์มาตลอดได้พวกเราต่อสู้กันทางความคิดและอุดมการณ์ทางการเมืองที่ไม่ชอบธรรมมาอย่างยาวนานตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีและคุณสรรเพชรก็มองว่าเวลานี้ประเทศต้องการฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง
อืม ค่ะ
คอยตรวจสอบการทำงานทวงดุลรัฐบาลถ้าวันนี้เราเลือกที่จะเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อเข้าไปมีอำนาจโดยละทิ้งประชาชนการเลือกตั้งครั้งหน้าแม้แต่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็จะไม่ให้โอกาสเราอีกต่อไป
โอ้โห ยังมีอีกนะคะ สภานักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ โพสต์ออกมาเป็นแถลงการเลย บอกว่าไม่เห็นด้วยกับกรณีพรรคเพื่อไทย เชิญประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล แล้วเขาทิ้งท้ายอันนี้ที่เขาแปะโพสต์เอาไว้นะคะ บอกว่าพรรคเพื่อไทยลืมไปแล้วหรือยังไง ว่าใครคือฆาตกรฆ่าพี่น้องคนเสื้อแดง
อืม
มีอีก
คุณนันทิวัฒน์สามารถครับอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินี่ก็เป็นผู้นำฝ่ายอนุรักษ์แบบชัดเจนนะแนวคิดของคุณนันทิวัฒน์เนี่ยนะครับก็โพสต์
ค่ะ ใช่เลย
Facebook ให้คิดโยงใยกับการเมืองในเวลานี้หรือเปล่าบอกนักการเมืองมีแต่กิเลสตัณหาความอยากมุ่งแต่แสวงหากอบโกย
ค่ะ อืม อืม เจ็บปวด คุณอีฟค่ะ ทยาทีพสุวรรณนะคะ บอกว่าอย่าเหมารวมกปปส.ทุกคน ส่วนตัวยังยึดมั่นในอุดมการณ์และไม่เคยคิดจะก้มหัวให้กับความไม่ถูกต้อง ทิศทางลมเปลี่ยน แฮชแท็ก อุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนนะ คุณทัศนีบุรณุปกรณ์นะคะ บอกว่าความมืดไม่อาจชนะแสงสว่าง แต่ประเทศนี้ไม่มีแสงสว่างไง ความมืดกำลังสู้กับความมืดยิ่งกว่าแล้วก็ชูหางว่าตัวเองเป็นแสงสว่าง
ครับ คุณทยาก็อดีตแกนนำกปปส
ใช
คุณทัศนีก็อดีตสสเพื่อไทย
่ ค่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่กำลังถูกย้อนเกร็ด digital footprint ในเวลานี้
โอ้โฮ
คือคุณแขกคำผกาครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าคุณแขกคำผกาเคยโพสต์เอาไว้เมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้ว บอกว่าถ้าเพื่อไทยไปจับมือกับประชาธิปัตย์พรรคมือเปื้อนเลือดเมื่อไหร่เราขาดกัน
แต่มันหลายปีแล้วนะ
นะ ย้ำว่าโพสต์เก่าแต่คนไปขุดขึ้นมา
ค่ะ
คุณคำผกาอธิบายอย่างไรผู้สื่อข่าวของเราไปคุยมาครับคุณคำผกาอธิบายแบบนี้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวว่าถ้าหากเพื่อไทยจับมือกับอนาคตใหม่แล้วไปดึงประชาธิปัตย์ดึงภูมิใจไทยมารวมตั้งรัฐบาลได้ถ้าปีนั้นถ้าหากเพื่อไทยไปเอาประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลคุณคำผกาก็เลยไปโพสต์ว่าไม่เอาปปชปชปถ้าเอาเนี่ยเราขาดกัน
อา อืม
มันเป็นบริบทของปีหกสองเป็นคนละบริบทกันคนละการเลือกตั้ง
อืม
คนละการฟอร์มรัฐบาล
ค่ะ
ฉะนั้นในมุมของคุณคำผกาไม่ได้มีปัญหากับการที่ตัวเองเสียคำพูดหรือเสียหน้าก็อาจจะเสียแต่ไม่ได้เป็นการเสียชีวิตครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ในมุมของคุณคำผกานะแล้วก็ไม่เคยบอกด้วยว่าพรรคเพื่อไทยเขาตัดสินใจถูกหรือเขาตัดสินใจผิดมันก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ อืม
ส่วนถ้า voter เพื่อไทยไม่พอใจครั้งหน้าก็เลือกพรรคอื่นที่ควรจะกลัวมากกว่าคือกลัวการรัฐประหาร
อืม
นี่คือมุมของคุณคำผกาลัคนาปันวิชัยอลองฟังอธิบายสิ่งที่เคยโพสต์ไว้ในอดีตครับ
ค่ะ
พี่ไม่มีปัญหากับการเสียคำพูด เพราะพี่ไม่เชื่อในเรื่องเสียชีพอย่าเสียสัตย์ของพี่อ่ะเสียสัตว์ได้อย่าเสียชีพ เพราะคนเราตายแล้วไม่มีประโยชน์ <laughs> ดังนั้นสำหรับคนที่รอสมน้ำหน้าว่าอุ๊ยผิดคำพูดกินอาหารหมาคำผกาจะเสียหน้าหรือเปล่าเสียแต่ไม่เสียชีวิต แล้วการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยอ่ะพี่แขกไม่ได้บอกว่าเขาตัดสินใจถูก ทุกๆการตัดสินใจของพรรคการเมืองในทางแพร่งอะค่ะเขาอาจจะตัดสินใจผิดก็ได้เขาอาจจะตัดสินใจถูกก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจและยอมรับ consequence ที่จะตามมา เช่น อาจจะมีคนรับไม่ได้ โลกไม่แตกไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็ไม่ต้องกลัวพรรคสูญพันธุ์อืมเพราะเราเป็นประชาชนเราเราต้องเราเราอยู่อย่างยืนยงมากกว่าพรรคการเมืองอะเราต้องกลัวประชาชนสูญพันธุ์ค่ะเราอย่าไปกลัวพรรคการเมืองสูญพันธุ์สิ่งที่เราต้องกลัวคือการรัฐประหารและสิ่งที่เราต้องกลัวคือการถลำลงไปในวาทกรรมคนดีอย่างที่พี่บอกว่าประชาธิปไตยไม่เกี่ยวกับคนดีประชาธิปไตยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ยืนยันว่าอำนาจเป็นของประชาชน
คือพอเห็นภาพว่าเขาจับมือกันแน่ๆ มันก็เริ่มมีคำอธิบายในแนวทางที่มองโลกในแง่ดีนะ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการรวมกันเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการปรองดองทางการเมือง ก็น่าจะเป็นการสร้างบรรยากาศปรองดองในบ้านเมืองเฉพาะโดยเฉพาะกับประชาชนที่เคยแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ถือหางการเมืองคนละข้าง อย่างนี้มันก็ดีนะสิ แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมคะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภูมิมูลศิลป์นะคะ คณบดีคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือว่ามสว ในฐานะอดีตกรรมการสมานฉันท์ของรัฐสภา คืออาจารย์บอกว่าการจับมือกันระหว่างสองพรรคการเมือง เป็นกระบวนการทางการเมืองนะ หมายถึงว่าเมื่อต่อรองผลประโยชน์กันลงตัวก็ตัดสินใจร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่กระบวนการปรองดองที่แท้จริง เนื่องจากกระบวนการปรองดองเนี่ยจะต้องมีภาคประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเหยื่อที่ได้รับผลกระทบใช่ไหมคะ ใครที่ได้รับผลกระทบความรุนแรงจากการชุมนุม คนกลุ่มนี้เขามีความชอบธรรมที่จะบอกว่าวิธีการปรองดองมันควรจะเป็นยังไง เพราะอย่างนี้เองการจับมือข้ามขั้วของสองพรรคการเมือง ก็เลยสรุปว่าประเทศนี้ปรองดองแล้วไม่ได้ เป็นเพียงแค่กระบวนการทางการเมือง พอสถานการณ์เปลี่ยนมีคู่แข่งใหม่ขึ้นมา คือพรรคก้าวไกลหรือว่าประชาชนก็เถอะ ทำให้สองพรรคเดิมเลยต้องมาจับมือกัน อาจารย์ภูมิบอกด้วยนะคะว่าการชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมานะ มีความรุนแรงเกิดขึ้นจริง มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะคะ ถูกดำเนินคดีก็มาก แต่การอำนวยความยุติธรรมการเยียวยามันยังไม่เกิดขึ้นเลย ประชาชนได้รับผลกระทบบาดเจ็บล้มตาย ถูกดำเนินคดีอีกจำนวนไม่น้อย ก็ยังไม่ได้รับการนิรโทษกรรม แต่ฝ่ายการเมืองอ้าวคุณไปจับมือกัน ฉะนั้นมันไม่ใช่การปรองดองที่แท้จริงค่ะ
อืมฉะนั้นก็รอคำตอบอย่างเป็นทางการจากประชาธิปัตย์
อืม
เพราะเขานัดประชุม
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาประชุมกรรมการบริหารพรรคและหลังจากนั้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะประชุมร่วมกรรมการบริหารพรรคและสส
ค่ะ
นัดหมายกันวันพรุ่งนี้
พอดีรายการเราเลย
นะหลังจากที่ได้รับคำเทียบเชิญอย่างเป็นทางการจากพรรคเพื่อไทย
ค่ะ อืม